รุ่งเช้าวันใหม่พอลูกไก่ตื่นนอนนะคะ รอให้แม่หาหนอนมาให้ แต่ว่ามีเสียงของใครเนี่ยที่ไม่รู้จัก บอกว่าแม่เป็นลมนะคะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย แม่จ๋าอย่าทิ้งหนู หนังสือเล่มนี้เป็น1ใน4ของนิทานต่างมุมนะคะ โดยเล่มนี้เนี่ยเป็นมุมมองของเจ้าลูกไก่2ตัวที่ฟักออกมาจากไข่ แล้วพบว่าแม่กำลังจะทิ้งมันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าแม่ของเจ้าลูกเจี๊ยบจะทิ้งลูกเจี๊ยบได้ลงคอจริงๆหรือเปล่าคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย วันนี้นะคะเรามาดูนิทานต่างมุมกันค่ะ โดยมุมที่เราจะมาดูวันนี้นะคะ เป็นมุมของเจ้าลูกไก่ค่ะ โอ้โออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกิดอะไรหนาเหมือนโลกสั่นไหวตกใจจริงหนา รีบเจาะเปลือกไข่เร็วไวออกมา ดีใจเห็นหน้าแม่หมาขนฟู เจ้าลูกเจี๊ยบนะคะ ฟักออกมาจากไข่แล้วค่ะ ส่วนเจ้าจิ้งจอกนะคะ ก็ตกใจมากๆเลยค่ะ มันก็รีบวิ่งหนีลูกเจี๊ยบค่ะ ลูกเจี๊ยบก็รีบวิ่งตามไป ลูกเจี๊ยบนะคะ ก็บอกว่ารอด้วยรอก่อน รีบร้อนไปไหนห่วงลูกหรือไม่หนีไปไกลแพ้นะคะ จะอยู่อย่างไรแม่ไม่เหลียวแลร้องไห้แงแงแม่อย่าทิ้งหนู แล้วลูกเจี๊ยบนะคะ ก็กระโดดลงแม่น้ำเพื่อที่จะตามเจ้าสุนัขจิ้งจอกค่ะ เจ้าจิ้งจอกก็เลยหันหลังกลับมาช่วยแล้วก็รู้สึกสับสนนะคะ ว่าจะทำยังไงดีกับเจ้าลูกเจี๊ยบ2ตัวนี้ค่ะ มันเหมือนจะต้องคอยเลี้ยงดูเจ้าลูกเจี๊ยบ2ตัวนี้นะคะ ฝึกให้หอนค่ะ แต่ว่าเจี๊ยบเจี๊ยบเนี่ยก็หอนไม่เป็นนะคะ สอนกันจนดึกดื่นเลยค่ะ รุ่งเช้าวันใหม่พอลูกไก่ตื่นนอนนะคะ รอให้แม่หาหนอนมาให้ แต่ว่ามีเสียงของใครเนี่ยที่ไม่รู้จัก บอกว่าแม่เป็นลมนะคะให้ออกมา พอเจี๊ยบออกมานะคะ ก็เป็นหมาดำนั่นเองค่ะ หมาดำต้องมาจับลูกเจี๊ยบนะคะ ลูกเจี๊ยบก็เลยวิ่งหนีกันหมดเลยค่ะ สุนัขจิ้งจอกและแม่ไก่นะคะ ได้ยินเสียงร้องของลูกเจี๊ยบ ก็รีบมาเลยล่ะค่ะ รีบมาต่อสู้กับเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าก็แพ้นะคะ คราวนี้ลูกเจี๊ยบก็วิ่งไปหาสุนัขจิ้งจอกค่ะ แต่ว่าแม่ไก่ก็บอกว่าเป็นลูกของฉันหรือเปล่า ลูกเจี๊ยบ2ตัวนะคะ ก็งงมากๆเลยค่ะว่าตอนนี้เขาเป็นลูกของไก่หรือว่าเป็นลูกของหมาจิ้งจอกกันแน่ค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีภาคภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เป็นนิทานคำกลอนที่น่ารักนะคะ สอนให้เด็กๆรู้จักมองมุมต่างได้ดีมากๆ แล้วก็ภาพวาดสวยมากๆ ใช้สีสันสดใส แล้วก็ลายเส้นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ยังมีหนังสือในชุดมองต่างมุมอีกนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ